สวัสดีค่ะ มาสปอยหนังกับ Big Cat กันนะคะ วันนี้มีหนังชื่อเรื่องว่า The Ancestral ภาพยนตร์ลึกลับเขย่าวขวัญจากประเทศเวียดนาม ที่ออกฉายในปี 2021 มาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของชาญที่ต้องสูญเสียภรรยา และได้พาลูกสาวสองคนย้ายไปอยู่บ้านเก่าแก่ของบรรพบุรุษในชนบท เพื่อเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำ และหวังว่าจะช่วยให้อาการถูกผีอำของลูกสาวคนเล็กดีขึ้น แต่แล้วพวกเขากลับต้องเผชิญกับเรื่องราวแปลกๆ หนังเปิดขึ้นด้วยภาพหญิงสาวกำลังอุ้มลูกน้อย และเล่าถึงแม่ที่แก่ชราให้ผู้หญิงอีกคนที่ซักถามเธอได้ฟัง แม่ของเธอมักจะถูกผีอำขณะที่นอนหลับและมีอาการแปลกๆ ทำให้เธอวิตกกังวล กลัวว่าลูกน้อยจะได้รับอันตราย จากนั้นหนังก็ตัดไปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด แม่วัยชราของหญิงผู้นั้นนอนหลับอยู่บนเตียงท่ามกลางความมืดในตอนดึก แต่แล้วจู่ๆหญิงชราก็ลุกขึ้นมาใช้มีดฟันอะไรบางอย่างโดยไม่รู้สึกตัว จากนั้นก็มีข้อความอธิบายว่าอาการผีอำส่งผลต่อคนหลายล้านคน มีหลายกรณีที่บางคนแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับฝันร้าย แล้วภาพก็ตัดไปที่เด็กหญิงสองพี่น้องกำลังคุยกันเรื่องย้ายบ้าน และเมื่อพี่สาวดึงผ้าม่านปิดจนภายในห้องมืดสลัว เยนผู้เป็นน้องก็มองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง และแล้วปีศาจก็โผล่ออกมาจริงๆ เด็กหญิงสะดุ้งสุดตัว และตื่นขึ้นมาในรถที่พ่อกำลังขับอยู่บนถนนแถบชนบท ลินมองดูน้องที่หอบหายใจแรงจนเหนื่อยอ่อนด้วยความเป็นห่วง และบอกพ่อว่าเย็นคงจะฝันร้ายอีก พ่อหันมาบอกเย็นให้หายใจลึกๆ และให้ลินคอยดูแลน้อง ในที่สุดทานก็พาลูกๆเดินทางไปถึงบ้านของบรรพบุรุษที่เก่าแก่และทรุดโทรม ลินลงจากรถรีบไปเข้าห้องน้ำและแทบจะทำอะไรไม่ถูกเมื่อประจำเดือนมาเป็นครั้งแรก ท่ามกลางบรรยากาศรอบตัวที่ไม่คุ้นเคยทำให้ลินเครียดถึงกับร้องไห้ ขณะที่เยนมองสำรวจภายในบ้านอย่างไม่ค่อยชอบใจนัก และถามพี่สาวที่ตามเข้ามาว่าเราจะไปจากที่นี่เมื่อไหร่ ขณะเดียวกันนั้นชานก็เข้าไปยังห้องที่ตั้งแท่นบูชา เขาจุดธูปเคารพบรรพบุรุษและเรียกลูกสาวคนเล็กให้มาไหว้ด้วยกัน พลบค่ำพวกเขาจุดตะเกียงใช้แทนไฟฟ้า ชานรื้อข้าวของออกจากลังอยู่ภายในห้องใต้หลังคา เขาหยิบเสื้อผ้าและของใช้ของภรรยาที่จากไปขึ้นมาสูดดมด้วยความอาลัย ขณะที่ลินประดิษฐ์ประดอยสร้างบ้านตุ๊กตาจากลังกระดาษ โดยมีน้องสาวคอยแกล้งเย้าแหย่ ก่อนที่พ่อจะหอบเต็นท์ลงมากางนอนด้วยกัน สามคนพ่อลูกหยอกล้อกันอย่างมีความสุขก่อนจะหลับไปในค่ำคืนนั้น ภายในบ้านอีกฝั่งที่ถูกปิด เครื่องเรือนถูกคลุมไว้ด้วยผ้าเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ นาฬิกาโบราณดังขึ้นตอน 5 ทุ่มครึ่ง ขณะที่สามพ่อลูกนอนหลับสนิทอยู่ในเต็นท์ก็มีเงาดำวูบผ่านไป เมื่อลินลุกไปห้องน้ำที่อยู่นอกบ้าน ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เธอคิดว่าเป็นเยนที่แอบมาแกล้งเธออีก แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะและพูดขึ้น มีเงาตะคุ่มอยู่อีกฟากของบ้านก่อนจะหายไป ลินขยี้ตามองอย่างงงๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากห้องแท่นบูชา เมื่อเดินไปดูก็เห็นประตูห้องเปิดอยู่ เธอจึงทดสอบปิดปิดเปิดเปิดจนมันมีเสียงดัง แต่ทันทีที่ปล่อยมือ ประตูก็กระแทกปิดเองจนเธอสะดุ้ง ลินฝืนใจเปิดประตูอีกครั้ง คราวนี้เจอเยนยืนละเมอหลับตาอยู่ จึงรีบปลุกและตะโกนเรียกพ่อ เยนสะดุ้งตกใจตื่น และมองรอบข้างอย่างสับสน พ่อรีบเข้ามาปลอบและพากลับไปนอนในเต็นท์ ลินมองน้องสาวด้วยความเป็นห่วง พ่อว่าเยนฝันร้ายบ่อยจนกลายเป็นความเครียดสะสม เขาหวังว่าเยนจะดีขึ้นเมื่อย้ายมาอยู่ที่นี่ ลินเห็นด้วยที่พ่อพาย้ายออกมาจากบ้านหลังเก่า เพราะเธอก็ยังลืมแม่ที่จากไปไม่ได้เช่นกันรุ่งเช้า ลินเล่าให้น้องฟังที่เธอละเมอไปอยู่ในห้องแท่นบูชา เย็นจึงว่าเธอฝันเห็นตอนที่แม่ตายอีกแล้ว ลินปลอบน้องว่าเป็นแค่ฝันร้าย เพราะแม่ตายที่โรงพยาบาลตอนที่เราไม่ได้อยู่ด้วย เย็นว่ามีใครคนหนึ่งหรือผีอยู่ที่นั่นด้วยนะ แล้วพ่อก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ บอกว่าไฟฟ้าใช้ได้แล้ว และสั่งให้ลูกช่วยกันเก็บกวาดบ้านก่อนจะออกไปข้างนอกขณะที่ลินรื้อผ้าคลุมและทำความสะอาดบ้าน เย็นก็เอาแต่ดูหนังใน iPad เมื่อลินเก็บกวาดและนำขยะไปทิ้งด้านนอก ก็สังเกตเห็นบ้านติดกัน มีโซ่คล้องประตูรั้วอย่างแน่นหนา พอซักผ้าคลุมเสร็จ ระหว่างที่นำไปตากก็เห็นบ่อน้ำร้างข้างทาง มีกองไม้มัดด้วยโซ่และตะข่ายปิดทับถมอยู่ด้านบน ขณะที่ตากผ้าลินก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงหัวเราะ และเหมือนมีคนแอบอยู่หลังผืนผ้าที่ตากเอาไว้ แต่เมื่อเธอดึงผ้าเปิดออกดูก็ว่างเปล่าจนลินเริ่มกลัว แต่ก็โล่งอกเมื่อพบว่าเป็นเยนที่มาแกล้งและวิ่งหนีหายไป แต่แล้วจู่ๆกลับมีหญิงชราปรากฏตัวขึ้น และพุ่งเข้าใส่ ลินตกใจวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานม้วนเข้าไปในกองผ้า หญิงชรายังตามเข้าไปยิ้มให้ จนเธอตกใจสุดขีด เมื่อลินมุดออกจากกองผ้าได้ ก็เจอน้องสาวยืนหัวเราะสนุกสนานวันต่อมา ทานได้พาฮันเข้าไปที่บ้านเพื่อสอนพิเศษให้กับลูก ก่อนที่เขาจะออกไปข้างนอก และปิดประตูรั้วล่ามโซ่อย่างแน่นหนาฮันถามเด็กๆ เรื่องที่เธอมีปัญหาในการนอนหลับ ลินว่าน้องสาวมักจะฝันร้ายอยู่เสมอ ฮันจึงส่งตุ๊กตาเด็กผู้หญิงให้กับเยน และเล่าว่าแม่ให้เธอเป็นของขวัญ ทุกครั้งที่กอดมันจะทำให้นอนหลับสบายและเมื่อทานกลับเข้ามา ฮันก็พูดคุยกับเขาอย่างสนิทสนม และหันมาบอกเด็กทั้งคู่ว่าเธอรู้เรื่องของเยนจากทาน และยังบอกอีกว่าเธอเรียนจบทางด้านจิตวิทยา สามารถปรึกษาเธอได้ทุกเรื่อง พ่อพูดเสริมว่าฮันได้ช่วยจัดบ้านให้พวกเราด้วย แล้วพวกเขาก็เดินตามฮันที่ไขกุญแจพาเข้าไปในบ้านที่อยู่ติดกัน เยนตื่นเต้นกับห้องนอนที่ตกแต่งไว้สวยงาม และมีตุ๊กตาที่เธอชอบ ส่วนห้องของลินก็มีวัสดุสำหรับทำงานฝีมือที่เธอโปรด หลังจากนั้นพ่อก็ออกไปข้างนอกกับฮัน ขณะที่ลินเพลิดเพลินกับงานฝีมือ เยนก็สวมหูฟังและนอนหลับอยู่ในห้อง แล้วลินก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงคนพูดคุยอยู่ในบ้านอีกฝั่ง ที่ประตูถูกล็อกกุญแจไว้ และมองไปเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ข้างใน เธอจึงใช้มือถือสอดเข้าไปในช่องประตูเพื่อถ่ายวิดีโอ แต่พอเอาออกมาเปิดดูก็มีเสียงดังจนสะดุ้ง ไม่ทันไร เยนก็หวีดร้องขึ้นมาทั้งที่ยังหลับอยู่ในห้อง ลินพยายามจะปลุกน้อง แต่ฮันก็เข้ามาห้ามไว้ และว่าต้องให้เยนตื่นขึ้นมาเอง เยนนอนหลับตาท่าทางกระวนกระวายและหวาดกลัว กระทั่งมีเงาดำพุ่งเข้าใส่ในความฝัน จนเยนผวาตกใจตื่น ในเวลาต่อมา ลินเข้าครัวเตรียมอาหารและถูกไฟลวกที่มือทำให้เด็กสาวนึกไปถึงตอนที่แม่คอยบอกสอนให้เธอเข้มแข็ง เพราะเป็นพี่สาวจะต้องเก่งทั้งงานบ้าน งานครัว และสอนให้เธอกล้าทำในสิ่งที่ต้องการ ก่อนที่ลินจะนำอาหารไปเสิร์ฟให้พ่อและฮันที่นั่งรออยู่ คืนนั้นลินผวาตื่นกลางดึกและออกไปล้างหน้าในห้องน้ำแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงและเห็นเงาดำวูบผ่านไปที่ห้องของเยน เธอเดินตามไปเห็นเงาดำกำลังคล่อมอยู่บนร่างของน้อง ก่อนจะหายไปทันทีที่เธอเปิดไฟ ขณะที่เยนยังคงหลับสนิทคาหูฟัง และเมื่อลินดึงหูฟังของน้องมาสวม ก็ได้ยินเสียงคล้ายกับฮันที่พูดย้ำๆว่าความทรงจำเกี่ยวกับการตายของแม่เป็นแค่ฝันร้าย ไม่ใช่เรื่องจริงเช้าวันรุ่งขึ้น ลินเล่าให้พ่อฟังเรื่องที่เธอเห็นใครอยู่ในบ้าน และมีเงาดำอยู่ในห้องของเยนพ่อรีบห้ามไม่ให้พูดและว่าไม่มีอะไร ลินสงสัยที่ฮันรู้เรื่องของเยนมากมายราวกับผู้เชี่ยวชาญพ่อว่าใช่เพราะเธอเรียนจบด้านจิตวิทยามา หลังจากนั้นพ่อก็เปิดคาราโอเกะและร้องเพลงกับลินอย่างสนุกสนาน ไม่นานเยนที่หลับอยู่ใกล้ๆก็รู้สึกตัวตื่นแต่ขยับไม่ได้ มีเงาดำที่คล้ายกับฮันและปีศาจคืบคลานเข้ามาหา เยนกลัวจนกรีดร้องสุดเสียงและผุดลุกขึ้นมาจนได้พ่อกับลินตกใจรีบเข้ามาดู เยนว่าเธอเห็นปีศาจและฮันในความฝัน เช้าวันต่อมาลินที่กำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงฮันพูดเกี่ยวกับการรักษาเยนพ่อพูดย้ำกับเยนว่าความทรงจำในอดีตที่เลวร้ายนั้นไม่ใช่เรื่องจริง และขอให้เยนเชื่อฟังฮัน แม้เด็กหญิงจะพยายามบอกว่าเธอเห็นปีศาจแต่พ่อก็ยืนยันว่าผีไม่มีจริง ลินเดินเข้าไปถามว่าทำไมเยนจึงมีอาการแย่ลง ฮันจึงว่าเยนต้องฝึกนึกถึงความทรงจำดีๆ เยนว่าเธอถูกทำร้าย และเผยรอยช้ำที่หน้าอก ฮันว่ามีบางเคสที่คนทำร้ายตัวเองเพื่อปลุกตัวเองให้ตื่น ลินมองฮันอย่างไม่ไว้ใจ และพาเยนออกไปข้างนอกเยนแอบเมาว่าสงสัยฮันจะมาเป็นแม่เลี้ยง ขณะที่ฮันรีบตามมาบอกว่าเธอแค่ต้องการจะช่วย และว่าอย่าเข้าใจเรื่องของเธอกับพ่อผิดไป ลินพาน้องขี่จักรยานออกไปจากบ้าน แต่เพียงไม่นานก็วกกลับไปที่บ้านอีก และปีนกำแพงขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ เพื่อแอบดูพ่อกับฮันที่อยู่ในห้องชั้นบน ทั้งคู่กอดกัน แต่พ่อก็ผลักเธอออกและร้องไห้ ฮันพยายามปลอบแล้วเด็กทั้งคู่ก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อมองไปเห็นเงาร่างดำทะมึนอยู่ที่ระเบียง เยนถึงกับตกจากต้นไม้ลงไปบนสนามหญ้า แล้วพื้นก็ยุบตัวจนทำให้เยนร่วงลงไปในหลุม ลินตะโกนเรียกน้องอย่างร้อนรน และรีบลงไปดูที่ปากหลุม พ่อกับฮันรีบตามมาพ่อดุว่าลินที่ร้องไห้ด้วยความเสียใจ และตะคอกใส่จนฮันต้องห้าม คนงานหลายคนช่วยกันรื้อกองไม้บนบ่อน้ำเก่าเพื่อลงไปสำรวจก้นบ่อแต่จนค่ำมืดก็ยังไม่พบตัวเยนฮันได้แต่ปลอบใจลินที่เอาแต่นั่งซึมโทษตัวเองก่อนจะลุกออกไปลินนั่งจ้องมองตุ๊กตาเด็กหญิงที่ฮันได้ให้กับเยนและสังเกตเห็นกล้องซ่อนอยู่ด้านหลังดวงตาของตุ๊กตา ที่ก้นหลุมลึกอันมืดสนิทเยนพยายามตั้งสติและค่อยๆคลำหาทางเดินไปเรื่อยๆมีเสียงแปลกๆและเงาดำวูบผ่านเธอไปเยนกัดฟันเดินคลำต่อไปจนเจอมือของใครบางคนที่พยายามจะจับตัวเธอไว้เด็กหญิงต่อสู้จนหนีไปได้ชายลึกลับยังตามมาฉุดขาแต่เยนก็ดิ้นหลุดมาได้อีกเธอพยายามปีนหนีขึ้นไปตามโพรงไม้กระทั่งหลุดเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งมีห้องกระจกและผู้คนท่าทางแปลกๆถูกขังอยู่แล้วเยนก็เดินต่อไปจนเจอห้องทำงานที่มีทั้งภาพถ่ายและใบประกาศของฮันที่แสดงว่าเธอคือนักจิตวิเคราะห์และเป็นเจ้าของที่นี่มีภาพวิดีโอการรักษาพ่อของเยนขณะที่มีอาการทางจิตและภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใช้เฝ้าดูคนไข้ที่มีอาการทางจิตอยู่ในห้องต่างๆรวมทั้งลินที่กำลังจ้องมองมายังกล้องผ่านตุ๊กตาแล้วเยนก็ต้องตะลึงเมื่อเห็นใครบางคนอยู่ในห้องนอนของเธอและพุ่งเข้ามาที่หน้ากล้องจนเธอตกใจหันไปชนเข้ากับใครคนหนึ่งจนเป็นลมไปภาพตัดไปในอดีตเยนรู้สึกตัวตื่นและได้ยินฮันบอกกับพ่อว่าจะต้องปิดบังไม่ให้พวกเธอรู้เรื่องที่แม่ฆ่าตัวตายเพื่อปกป้องพวกเธอเมื่อเยนเดินเข้าไปในห้องน้ำก็เห็นพ่อนั่งหมดอาลัยร่างไร้วิญญาณของแม่นอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำมีเลือดไหลออกจากบาดแผลฮันพยายามพร่ำบอกเยนว่านี่คือฝันร้ายไม่ใช่เรื่องจริงตัดกลับมาปัจจุบันฮันตรวจดูอาการเยนที่ยังไม่ฟื้นจากสลบก่อนพ่อจะพาลินเข้ามาลินมองไปรอบๆและถามว่าที่นี่คือที่ไหนฮันจึงยอมรับว่าที่นี่เป็นศูนย์วิจัยโรคทางจิตเธอศึกษาอาการผีอำและวิจัยผลกระทบต่อจิตใจของมนุษย์บ้านที่ลินและครอบครัวอาศัยอยู่ก็คือส่วนหนึ่งของศูนย์พ่อได้ขอให้ฮันช่วยลูกๆให้ลืมความเจ็บปวดที่เสียแม่ไปฮันว่าแม่ของลินมีประวัติอาการผีอำทำให้ลินและเยนมีโอกาสจะเป็นได้เช่นกันตัวพ่อเองก็เคยเป็นคนไข้ของฮันมาก่อนจิตใจที่บอบช้ำจะทำให้นอนฝันร้ายและเกิดอาการผีอำซึ่งเป็นอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ส่วนคนแปลกหน้าที่ลินเห็นก็คือคนไข้ของฮันที่หลุดออกไปและหลงเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินที่เชื่อมต่อกับบ้านหลังนั้นแต่พวกเขาไม่มีพิษภัยแล้วเยนก็ฟื้นขึ้นและพูดออกมาว่าเธอเห็นฮันอยู่ด้วยตอนที่แม่ตายลินเสียใจโกรธพ่อที่ปิดบังและโกหกว่าแม่เป็นมะเร็งตายพ่อพยายามอธิบายว่าแม่ป่วยเป็นซึมเศร้าหนักมากแม่นอนฝันร้ายและถูกผีอำจนไม่มีสติควบคุมตัวเองไม่ได้และฆ่าตัวตายพ่อก็แย่จนต้องหาหมอ ฮันเสียใจที่ช่วยแม่ไม่ได้ จึงตั้งใจจะช่วยเยนไม่ให้เจ็บปวดกับการที่เห็นแม่ฆ่าตัวตาย ลินต่อว่าพ่อรุนแรง และโกรธฮันที่เข้ามาวุ่นวาย ก่อนจะวิ่งกลับบ้าน หลังจากนั้นพ่อก็อุ้มเยนกลับไปที่บ้าน และพาเข้านอนในเต็นท์อย่างทนุถนอม ขณะที่ลินเก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง คืนนั้นลินได้ยินเสียงพ่อเหมือนคุยอยู่กับแม่จึงไปแอบดู และเพ่นกระเจิงไม่เห็นเงาร่างใครบางคนอยู่ที่นั่น รุ่งขึ้นลินไม่ยอมทำงานบ้าน เอาแต่นอนเปลดู iPad จนหลับไป แล้วเธอก็ถูกผีอำจนขยับตัวไม่ได้ เปลแกว่งแรงขึ้นและรัดตัวลินจนแน่น ปีศาจโผล่เข้ามาทำเอาลินกลัวจนแทบขาดใจ กระทั่งเย็นเข้ามาเรียกและกอดพี่สาวไว้ ลินว่าปีศาจก็คือพ่อ ในเวลาต่อมาเด็กทั้งสองพยายามจะขอร้องพ่อให้ย้ายกลับไปอยู่บ้านในเมือง แต่พ่อไม่ยอมฟังและโต้เถียงกันรุนแรง ลินว่าทุกอย่างเป็นความผิดของพ่อ รวมทั้งที่แม่ตาย พ่อถึงกับสติแตก เย็นพยายามห้ามจนพ่อได้สติและเสียใจมาก เอาแผ่นไม้มาตอกปิดบันไดทางขึ้น และขังตัวเองอยู่ชั้นบน ส่วนลินก็เก็บของใส่กระเป๋าเพื่อไปจากบ้าน และสั่งให้น้องหนีไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก่อนไปทั้งคู่ก็ไปแอบดูพ่อ ลินสั่งให้เย็นรอข้างล่าง ก่อนจะใช้ขวานฟันไม้ที่กั้นอยู่ขึ้นไปข้างบน เจอพ่อนั่งอยู่หน้าแท่นบูชารูปแม่ และมีอาการจิตหลอน พูดถึงแต่แม่ ลินพยายามบอกว่าแม่ตายไปแล้วเมื่อปีก่อน และชวนพ่อให้ไปจากที่นี่ แต่พ่อไม่ฟัง เขาหันไปพูดกับอากาศ และยืนยันว่าแม่อยู่บ้านนี้ทันทีที่พ่อลุกขึ้นก็ถูกบ่วงที่วางดักไว้รัดคอ ลินรีบใช้ขวานฟันเชือกจนขาด พ่อจึงรอดตายและวิ่งหนีหายไป เยนก็หายไปด้วย ลินรีบไปตามฮันให้มาช่วย ฮันไล่ตามชานที่มีอาการจิตหลอนวิ่งพล่านไปทั่ว เธอถามหาเยนและพยายามสะกดจิตเขา แต่ก็ถูกเขาทำร้าย และถูกมือลึกลับลากเอาตัวไปทานยังคงเป็นบ้าไล่ตามหาภรรยาจนกระทั่งได้พบเธอ ทานกอดภรรยาไว้ด้วยความคิดถึงและเหนื่อยล้า เธอสั่งให้เขาพาลูกไปอยู่ด้วยกัน ดึกแล้วลินออกตามหาจนเจอพ่อกำลังอุ้มเยนและจะกระโดดตึก เด็กสาวพยายามอ้อนวอนและดึงสติพ่อของเธอกลับมา ที่แม่ฆ่าตัวตายเพราะไม่มีความสุข ไม่ใช่ความผิดของพ่อ ในที่สุดพ่อก็ยอมปล่อยเยนและหันไปต่อสู้กับปีศาจที่เป็นภาพหลอนเพื่อปกป้องลูกจนพลัดตกจากตึกนอนนิ่งอยู่ที่พื้น แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่ลินกับเยนที่ได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านในเมือง ทั้งคู่กำลังเตรียมตัวไปโรงเรียน เยนยืนนิ่งมองอ่างอาบน้ำในห้องน้ำแล้วก็หันไปบอกพี่ว่าไม่เป็นไร เมื่อลงไปชั้นล่างก็เจอพ่อที่ใช้ไม้ค้ำพยุงตัวทำอาหารให้ลูกๆกินอย่างมีความสุข ส่วนฮันก็ถูกจับล่ามโซ่อยู่ในห้องใต้ดินกับบรรดาคนไข้ที่ถูกเธอนำมาทำวิจัย จบไปแล้วค่ะกับภาพยนตร์เรื่อง The Ancestral หนังที่บอกเล่าถึงความเจ็บปวดในจิตใจ มีผลให้ฝันร้าย ถูกผีอำและเห็นภาพหลอน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ Big Cat ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีค่ะ